โดนแล้วครับ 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 โดนแน่นอน โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ อืม โดนแล้วครับผม ปลดล็อกจนสำเร็จครับผม นี่ครับ นี่ฮะ โดนแล้วครับผมนี่ เต็มปากเลยครับ ปากฉีกแล้วฮะ ปลดล็อกสำเร็จครับผม อ๋อ นี่ฮะ นะครับ ปลาช่อนนะไซส์สวยครับผม นะฮะ ช่องโกกุ๊ก Channel ทริปนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับ ทะเลออกไม่ได้ครับผม ปลดล็อกสำเร็จครับผมปลดล็อกสำเร็จ ตัวนี้ครับ เหยื่อกบยางฮะ เหยื่อกบยางครับผม อันนี้ออกมาแต่เช้าครับออกมาแต่เช้า ปลดล็อกสำเร็จครับ นะฮะช่อน ใสสวยเลย หนึ่งแต้มครับอย่าลืมกดติดตามช่องโกกุ๊ก Channel Trip ด้วยนะครับช่องโกกุ๊ก Channel Trip นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดชมกันนะครับโอเคไม่พูดมาก ทำงานต่อ ติดตามแต้มต่อไปครับผม ปลดล็อกสำเร็จครับ หลังจากไม่ได้ลงคลิป นะฮะ อ๋อรู้สึกโล่ง หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม ติดตามแต้มต่อไปครับผม ติดตามแต้มต่อไป เริ่มมีกระแสลมแล้วครับ มาตามต่อครับ อยู่แล้วครับผม อยู่อีกแล้วครับ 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 นี่ครับโอ้โห นี่ฮะ แต้มที่สองครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับ แต้มที่สองครับผม นี่ฮะ แต้มที่สองครับผม นี่ครับ ไซส์สวยครับไซส์สวย นะครับ โอเค มาติดตามกันต่อครับผมช่องโกกุ๊ก Channel Trip นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามนะครับ จังหวะต้องกอช้าๆนะครับ ค่อยๆกอมา ผมไม่เคยตกครับปลาช่อน ไม่เคยเลยปลาน้ำจืด ตกแต่ปลาทะเลอย่างเดียว ก็เลยไม่รู้เทคนิคนะฮะ ในการให้สาย ในการวัดมันขึ้นมานะฮะ การใช้เหยื่อ หลายๆองค์ประกอบครับผม ต้องมาเรียนรู้เองฮะ ต้องมาเรียนรู้กันเอง ก็สรุปว่าได้มาสองแต้มแล้วนะครับ ติดตามแต้มต่อไป นะครับ ตามมันแต้มต่อไป โอ้ย ไม่อยู่ครับ โอ้ย วิ่งมาใส่เลยครับผม ไม่ติด วัดไม่อยู่ครับ ลองดูว่า จะยังอยู่หรือเปล่า โอ้โห เสียดายครับ มันแต้มสามมาแล้ว สรุปว่ายังไม่ได้นะครับ แต่ใส่ไม่ใหญ่ครับเมื่อกี้ที่มาฮุบ เอานะ ฮุบครับ ไม่โดน มันโดนป่ากอหญ้าซะเยอะ มันเลยไม่โดนตาเบ็ด โดนครับโดน โดนครับแต้มสามมาแล้ว นี่ฮะ แต้มที่สามเต็มปากอีกแล้วครับผม เห็นไหมฮะ นี่ครับผม แต้มที่สามใสสวยแล้วครับ นะฮะเต็มปากครับ เต็มปาก นะฮะ เนี่ยเต็มปากเลยครับ นะฮะ สวยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวติดตามแต้มต่อไปกันนะครับ ช่องโกกุ๊ก Channel Trip กันด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะฮะ เนี่ยปลดล็อกวันนี้ครับปลดล็อกแล้วครับหลังจากที่ ไปตีมาหลายที่ครับไม่ได้ตัวไม่มีปลาเลย นะครับ ปลดล็อกหายหายเครียดครับ หายเครียดได้มีคลิปวิดีโอให้กับ ผู้ชมที่เข้ามาติดตามกันและกำลังก็จะเข้ามาติดตามได้ชมกันนะครับ โอเคนะครับติดตามแต้มต่อไปครับผม นี่ครับ ฮะเต็มปากครับผม ไซส์สวยเลย นะฮะแต้มที่สามครับ แต้มที่สาม เดี๋ยวมาเรามาติดตามกันแต้มต่อไปนะครับ อย่าลืม กดติดตามช่องโกกุ๊ก Channel Trip กันด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้มี คลิปใหม่ๆออกมานะครับ จะได้ติดตามพร้อมๆกัน สามแต้มแล้วครับคุณผู้ชมนะสวยๆนะครับใส่สวยๆสามแต้มแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามแต้มที่สี่นะครับ ติดตามกันต่อไปอย่าลืมกด ติดตามช่องโกกุ๊ก Channel Trip กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับมีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามชมกัน โอเคนะครับติดตามแต้มต่อไป โดนแล้วครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา
เตือน ไอ้ยา